สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAMIL THE HERMIT TAROT พบกันอีกครั้งสำหรับวันนี้สำหรับไพ่ทาโร่จิตวิญญาณนะครับสำหรับวันนี้จะมาในหัวข้อ สิ่งไม่คาดคิดที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะครับโดยจะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์จักรวาลเป็นตัวกลางสื่อสารข้อมูลผ่านไพ่นะครับ ก่อนอื่นขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์พลังงานจักรวาลเบื้องบนของท่านที่เข้ามารับชมสำหรับวันนี้ แจ้งเพิ่มเติมสำหรับคลิปนี้จะเป็นพลังงานของคุณโดยตรงไม่ว่าคุณจะเข้ามาดูเป็นเวลาไหนก็ตามหลังจากลงคลิปไปแล้วอาจจะเป็น1ปี2ปี3ปี เมื่อคุณได้เห็นคลิปนี้นี่คือพลังงานของคุณในตอนนั้นที่จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ต้องการสื่อสารข้อมูลถึงคุณนะครับ มาดูสำหรับหัวข้อวันนี้ สิ่งไม่คาดคิดเรื่องใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ขออนุญาตให้ไพ่เป็นตัวกลางสื่อสารข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์พลังงานจักรวาลเบื้องบนนะครับ ก่อนอื่นขออนุญาตดูพลังงานของท่านที่เข้ามารับชม5ใบ ใบที่1นะครับ ใบที่2ใบที่3ใบที่4ใบที่5พลังงานของท่านที่เข้ามารับชมในวันนี้ ใบที่1 Eight of Swords ความวิตกพลังงานแห่งความวิตกกังวลสับสนความเครียด การคิดมากการเผชิญกับปัญหา วิบากกรรมเกินเผชิญกับความ มืดมิดอยู่ในสภาวะเหมือนถูกกักขังในความคิดเหมือนจมอยู่ในปัญหาหาทางออกไม่เจอมีความมืดมนแล้วก็ เผชิญกับสถานการณ์ด้วยความโดดเดี่ยว ตรงนี้คุณจะต้องใช้ สติปัญญาซึ่งคุณจะมีเป็นคนที่มีสติปัญญามีพรสวรรค์ทางด้านความคิดสติปัญญาสามารถ ทำสมาธิทบทวนตัวเองเชื่อมต่อกับตัวตนใช้ สติปัญญาของตนเองในการช่วยเหลือตนเองให้พ้น จากปัญหาวิบากกรรมหรือว่าความเครียดความกังวลที่เกิดขึ้นนะครับ ใบที่2 The Fool อิสรภาพแห่งชีวิตการเริ่มต้น ชะตาการเริ่มต้นชีวิตครั้งใหม่ที่จะมีความเป็นอิสระจากพันธนาการ ที่เคยผูกมัดคุณอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามทางด้านปัญหาปม อดีตพลังงานด้านลบหรือว่าความทุกข์ความเจ็บปวดเสียใจ จะรับชีวิตใหม่ที่เป็นอิสระจากพันธนาการมีการเดิน ก้าวข้ามสิ่งเดิมเข้าสู่ชีวิต ที่เป็นชีวิตใหม่ที่มีความรุ่งเรือง ที่เป็นชีวิตใหม่ที่สดใส แปดถ้วย แปดถ้วยชะตาชีวิตมีการเปลี่ยนเหมือน The Fool จะหลุดพ้นจากสิ่งที่เป็นปัญหาที่กักขังตัวตนทางด้านความคิด ปัญหาความเป็นอยู่สิ่งต่างๆที่เป็นปมที่อยู่ในใจ คุณจะมีการปล่อยวางไม่ยึดติดอีกต่อไปจะมีการทิ้งพลังงานดำความมืด พลังงานด้านลบที่อยู่ในใจมีการเคลียร์กรรม แล้วก็มีการก้าวเดินต่อไปข้างหน้าด้วยพลังด้วยจิตวิญญาณ อิสรภาพครั้งใหม่ที่สว่างสดใส พร้อมที่จะลุยกับภารกิจครั้งใหม่ที่เป็นชีวิตใหม่ในชีวิต อัศวินครับคุณจะมีพลังที่มีความมุ่งมั่น มีความทะเยอทะยาน มีความกระตือรือร้น จะเต็มเปี่ยมไปด้วยพละกำลังสติปัญญาที่พร้อมจะพัฒนาเติบโตชีวิตหน้าที่การงานความเป็นอยู่ มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนที่จะทำภารกิจหน้าที่การงานแล้วก็ภารกิจที่วางแผนไว้ทางด้านจิตวิญญาณที่จะได้รับการช่วยเหลือและจะช่วยเหลือผู้อื่นต่อไป ใบที่5 7เหรียญ Seven of Pentacles จะมีการพัฒนาตนเองจะมีการเติบโตก้าวหน้าทางด้านอาชีพการงานที่เป็นความสามารถที่เป็นพรสวรรค์ เป็นสิ่งที่คุณทำมาจะได้รับการเติบโตเห็นผลได้อย่างชัดเจน จะมีความมั่นคงเพิ่มขึ้น มีความมั่งคั่ง มีความก้าวหน้า ภารกิจจิตวิญญาณ ตัวตนจิตวิญญาณจะมีการเลื่อนระดับขึ้นสู่พลังงานที่มีความแข็งแกร่งผ่านจากปัญหาจะมีความแข็งแกร่ง มีความอดทน มีความมุ่งมั่น มีพละกำลังที่ได้รับการเลื่อนจิตวิญญาณมากขึ้นนะครับมาดูกันสำหรับวันนี้สำหรับหัวข้อ สิ่งไม่คาดคิดใดที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะครับให้จักรวาลมีข้อความแนะนำสิ่งไม่คาดคิดเรื่องใดใบที่1ความเจ็บปวดผิดหวังเสียใจ สิ่งที่เป็นปัญหาในใจ สิ่งที่เป็นปัญหาเป็นปมที่คุณกำลังเจออยู่ หรือวิตกกังวลหาทางออกไม่เจอ เป็นความผิดหวัง เป็นความวิตก ความเครียด ความกังวล ในใจ ความมืดมนสับสนเป็นนัยสำคัญว่าคุณจะได้รับแนวทางหรือว่าจะพ้นจากจุดนี้ จะมีการเคลียร์ มีการละทิ้ง เพื่อเข้าสู่ชะตาชีวิตใหม่ที่เป็นการเริ่มต้นครั้งใหม่นะครับ อาจจะมีการปล่อยวางไม่ยึดติดกับความเจ็บปวดเสียใจ จะมีการเคลียร์พลังงานด้านลบที่เป็นปมในชีวิต ใบต่อไปสิ่งไม่คาดคิดใด ไพ่โดดเด่นมากเลยการจบสิ้น การจบสิ้นเพื่อเริ่มต้นใหม่เหมือนการตายแล้วเกิดใหม่สลับชะตาชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตใหม่จากชีวิตเดิมที่เป็นด้านมืด ความผิดหวังเจ็บปวดเสียใจปัญหาชีวิตวิบากกรรมการตกระกำลำบาก ด้านมืดกิเลสในชีวิต จะมีการ จบสิ้น แล้วมีการเกิดใหม่ ในร่างใหม่ที่เป็นชะตาชีวิตใหม่ที่สว่างสดใสคุณจะมีการปล่อย อดีตแล้วเดินเข้าไปในชีวิตใหม่ด้วยพลังงานความมุ่งมั่นจะมีการ เติบโตทางด้านหน้าที่การงานชีวิตใหม่แล้วก็จะมีการเลื่อน ระดับพลังงานจิตวิญญาณให้สูงยิ่งขึ้นไปเป็นนิมิตหมายที่ดี มาดูกันต่อไปจักรวาล มีข้อความใดถึงคุณสำหรับสิ่งไม่คาดคิดที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ การเริ่มต้นครั้งใหม่ในภารกิจหน้าที่การงาน สิ่งที่คุณยังไม่เคยทำสิ่งที่ยังไม่มีประสบการณ์แต่คุณจะมีความมุ่งมั่นมีความกระตือรือร้นมีพลัง มีสติปัญญาแล้วก็ภารกิจที่จะเริ่มต้นครั้งนี้ ในชีวิตใหม่ที่คุณเหมือน จบสิ้นสิ่งเดิมที่เป็นด้านมืดและเติบโต สำหรับชีวิตใหม่ที่เป็นพลังงานสว่างคุณจะได้รับความสำเร็จชีวิตจะมีแต่ความมั่นคงอุดมสมบูรณ์ ดวงจิตจะได้รับการเลื่อนระดับขึ้นเป็นดวงจิตที่มีความสว่างบริสุทธิ์มีพลังงานพร้อมที่จะก้าว เข้าสู่ชะตาชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิม มาดูกันต่อไปสิ่งไม่คาดคิดใดจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ The Tower นัยสำคัญในเรื่องการเปลี่ยนแปลง ค่อนข้างชัดเจน การเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตครั้งใหม่ที่จะเหมือนตายแล้วเกิดใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่ มีการล้างเคลียร์มีการพังสิ่งเดิมที่เป็นด้านมืดความเจ็บปวดปัญหาวิบากกรรมใดๆที่เป็นพลังงานด้านลบที่อยู่ในใจ จะรับการ พังทลายจะรับการเคลียร์ การล้าง เพื่อเข้าสู่ชะตาชีวิตใหม่ที่เหมือนตายแล้วเกิดใหม่สู่เส้นทางชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมครับมีการเลื่อนระดับจิตวิญญาณมีการเปลี่ยนแปลงชะตาครั้งใหม่ในชีวิตเป็นจุดเปลี่ยนผัน มาดูกันต่อไป สิ่งไม่คาดคิดใดในเร็วนี้ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ เน้นเรื่องการเคลียร์กรรม คุณจะ ได้รับการปล่อยวางไม่ยึดติด กับตัวตนไม่ยึดติดกับปัญหาพลังงานด้านลบด้านมืดวิบากกรรมกิเลส ที่อยู่เป็นปมในใจจะรับการเคลียร์ปล่อยวางคุณจะมีการนั่งสมาธิ ทบทวนอยู่กับตัวเองให้มากขึ้นชาร์จสติปัญญาค้นหา แนวทางสัญญาณทางด้านจักรวาล การได้รับความช่วยเหลือจากจิตวิญญาณชั้นสูงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เชื่อมต่อกับตัวตนภายในให้ คุณได้ก้าวเข้าสู่ชีวิตใหม่ที่เป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่จะต้องมีการ ทบทวนอยู่กับตัวเองเพื่อเข้าสู่ภารกิจชะตาชีวิตใหม่ มีการปลดปล่อย พลังงานกรรมแล้วก็เคลียร์ปมกรรม มาดูกันต่อไปเรื่องไม่คาดคิดใดที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ ความขาดแคลน นัยสำคัญคุณจะมีวิบากกรรมเป็นทางด้านการเงิน เช่นการจะมีความ วิบากกรรมทางด้านความขาดแคลน ความขัดสน ความเป็นอยู่ฐานะชีวิต ทางด้านภาระหนี้สินการเงิน ความลำบากการใช้ชีวิต ภาระ ในส่วนวิบากกรรมที่เป็นปมอาจจะเป็นปมที่อยู่ในใจจะได้รับการเคลียร์จะมีการเปลี่ยนแปลง ครั้งใหม่ที่จะจบสิ้นปัญหาทางด้านความขาดแคลนทางด้านการเงิน จะรับการเริ่มต้นเข้าสู่ชะตาชีวิตมันจะมีการเคลียร์ปมที่เป็นการเงิน ความเป็นอยู่ความขัดสน ความตกระกำลำบาก ใบต่อไปสิ่งไม่คาดคิด ความสุขสมบูรณ์อบันดันอาจจะเข้ามาในชีวิตเมื่อมีการ เปลี่ยนแปลงคุณจะหลุดพ้นจากสภาวะความขาดแคลน จะเข้าสู่สภาวะความสมบูรณ์จะมีพร้อม หน้าที่การงานการเงินความเป็นอยู่ชื่อเสียงบารมีอำนาจวาสนา สติปัญญามีบุตรบริวารมีความสุขแล้วก็จิตวิญญาณ ก็จะเลื่อนระดับขึ้นเป็นจิตวิญญาณที่มีความแข็งแกร่ง มีความมีสติปัญญามีระดับพลังงานที่มีความใสกระจ่างมีความอุดมสมบูรณ์อบันดันทางด้านชีวิตภายนอกและก็จิตวิญญาณจะก้าวเข้าสู่ การเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตใหม่ที่เข้าสู่ความสมบูรณ์ในชีวิต มาดูกันต่อไปนะครับสำหรับใบต่อไปสิ่งไม่คาดคิดใด Two of Cups การเริ่มต้นอาจจะมีการเริ่มต้นที่เป็นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่จะเป็น ความรักครั้งใหม่ที่เข้ามาในชีวิตอาจจะเป็นคู่บุญบารมีที่มี ศีลเสมอกันที่มีภารกิจ ร่วมกันเคยทำบุญบารมีร่วมกันมาก่อนหรืออาจจะเป็นกัลยาณมิตร ที่ดีที่จะเข้ามาคอยช่วยเหลือในชีวิตเป็นหุ้นส่วนในชีวิตต่อไปจะเด่นเรื่องความ สัมพันธ์ทางด้านความรักเพิ่มเติม สำหรับสิ่งไม่คาดคิด มาดูกันต่อไปสิ่งไม่คาดคิดใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ การเดินทางจากปัญหา วิบากกรรมบททดสอบความขาดแคลน ความเจ็บปวดผิดหวังเสียใจคุณจะใช้เวลาสติปัญญาในการเดินทางออกไปข้างหน้าทิ้ง ปัญหาที่เป็นปมเคลียร์กรรมกิเลสด้านลบไว้ข้างหลังแล้วก็ ก้าวเดินต่อไปสู่โลกใหม่ที่มีแต่แสงสว่างที่รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ที่รออยู่นะครับการเดินทาง สู่ชีวิตใหม่ที่รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ทางด้านชีวิตและจิตวิญญาณ ใบต่อไป สิ่งไม่คาดคิดใดจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ The Moon ความวิตกความกังวลที่เป็นตัวตนเปิดขึ้นใบแรก ความวิตกกังวลสับสนการคิดมาก ความกลัวความหวาดระแวงความไม่แน่ใจในชีวิต สิ่งเหล่านี้จะรับการเคลียร์ จะรับการเคลียร์ปมเคลียร์กรรมในใจคุณจะมี ดวงจิตวิญญาณใหม่ที่มีการเคลียร์จะมีความมั่นใจ มีความกล้าหาญมีความโดดเด่นจะส่องแสงเจิดจรัส ดุจแสงจันทร์พร้อม ที่จะส่องแสงก้าวเข้าสู่ชีวิตใหม่แล้วก็อาจจะมีการช่วยเหลือส่องแสงให้กับผู้คนต่อไปเมื่อคุณมีความมั่นใจและกล้าหาญ มาดูกันต่อสิ่งไม่คาดคิดใดจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ ความมั่งคั่งทางการเงิน ความมั่งคั่งทางการเงินจะเข้ามาเยียวยาเคลียร์ปมสำหรับปัญหา วิบากกรรมอุปสรรคที่คุณมีเผชิญอยู่จะเป็นการขาดแคลนทางด้านการเงิน จะรับการเติมเต็มเป็นความสุขสมบูรณ์ในชีวิตความมั่งคั่ง ทางด้านการเงินความร่ำรวยฐานะความเป็นอยู่หน้าที่การงานชีวิตครอบครัวบุตรบริวารจะมีความเพียบพร้อม มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์อบันดาลในชีวิตและการอ่านและพลังงานจิตวิญญาณ จะมีการเลื่อนระดับเข้าสู่จิตวิญญาณชั้นสูงที่มีความ บริสุทธิ์และก็สะอาดกระจ่างใสในวิญญาณ ใบต่อไป ความอุดมสมบูรณ์อีกครั้งสำหรับ สิ่งที่จะเติมเต็มหลังจากมีการเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตใหม่ จะรับเป็นความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เป็นเจ้าของกิจการเป็นผู้นำเป็นจิตวิญญาณระดับสูงที่มีการเลื่อนระดับจิตวิญญาณ ที่จะมีความสมบูรณ์ในตัวตนมีพลังงานแห่งการให้ที่จะช่วยเหลือผู้อื่นต่อไปจะมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ในชีวิตและจิตวิญญาณนะครับ มีความอุดมสมบูรณ์สูงมากมีความมั่งคั่ง ไปต่อไปสิ่งไม่คาดคิดใดจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ การเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยสติปัญญาด้วยพลังแห่งความมุ่งมั่นสำหรับฐานรากชีวิตที่มั่นคง ด้วยสติปัญญาด้วยโอกาสการเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตครั้งใหม่จะเริ่มต้นเข้าสู่ภารกิจหน้าที่การงานความมั่งคั่งมั่นคง แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ที่รออยู่ในอนาคตการเริ่มต้น ที่ดีสำหรับชะตาชีวิตใหม่ มาดูใบต่อไปสิ่งไม่คาดคิดใด The Sun ไพ่ใบใหญ่นิมิตหมายพลังงานที่ดี คุณจะได้รับการประสบความสำเร็จในอนาคต จะมีความสำเร็จสมหวัง ในสิ่งที่ทำในสิ่งที่ต้องการมีความสุข ในชีวิตมีความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งมั่นคงในชีวิตหน้าที่การงานความรัก ทุกอย่างที่คุณต้องการคุณจะรับความ สำเร็จเกินความคาดหมายแล้วก็คุณจะมี พลังงานที่ใสกระจ่างมีการเลื่อนระดับจิตวิญญาณมีการช่วยเหลือผู้อื่นด้วยความ ยินดีต่อไปในพลังงานของคุณ มาดูกันต่อไปนะครับสิ่งไม่คาดคิดนิมิตหมายดีมากๆเลยที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ ใบต่อไป สิ่งไม่คาดคิดใดจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้The World ความสุขสมหวังใดๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะครับเมื่อเข้าสู่ ชะตาชีวิตใหม่อาจจะมีการ เดินทางไปเที่ยวต่างประเทศมีการโยกย้ายไปอยู่ต่างประเทศอาจจะมีภารกิจทางด้านต่างประเทศมีความสุขความสมหวัง พลังงานจิตวิญญาณจะได้รับการเลื่อนเข้าสู่ จิตวิญญาณชั้นสูงที่จะมีภารกิจได้เข้าช่วยเหลือผู้คนมากมาย เป็นระดับโลกนะครับจะมีความสุขสมหวังนะครับ สำหรับ สิ่งที่ไม่คาดคิดสำหรับคุณค่อนข้างโดดเด่นชัดเจนสำหรับวันนี้อาจจะเป็น ไพ่ใหญ่ที่เป็นThe World The Sun ความมั่งคั่ง ขออนุญาตสรุปนะครับ สรุปเบื้องต้น ตัวตนของคุณเบื้องต้นจะเป็น ความขาดแคลน อาจจะเป็นวิบากกรรมความขาดแคลนในชีวิตเป็นวิบากกรรมความเจ็บปวดผิดหวังเสียใจ วิบากกรรมความเจ็บปวดผิดหวังเสียใจความกังวลใจความทุกข์ใจใดๆที่มีอยู่นะครับ ที่เป็นวิบากกรรมของคุณ ความเจ็บปวดผิดหวังเสียใจ ความทุกข์ใจที่เกิดขึ้น ที่เป็นปัญหาในชีวิตที่เป็นบททดสอบ ชีวิตให้คุณเกิดสติปัญญาเกิดการตื่นรู้เกิดการตระหนักรู้ในชีวิตภารกิจและจิตวิญญาณ ตรงนี้คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตครั้งสำคัญ จะเป็นการจุดเปลี่ยนชะตาชีวิตมีการล้างมีการพังทลายสิ่งเดิม เพื่อเข้าสู่ชะตาชีวิตใหม่เป็นการจบสิ้น จากสิ่งที่ไม่ดีสิ่งเดิมเข้าสู่พลังงานชะตาชีวิตใหม่ที่เป็นการเปลี่ยนผันชะตาการเปลี่ยนชีวิตใหม่ครั้งสำคัญ ที่เขาจะเข้าสู่ ชะตาชีวิตใหม่ที่จะมีอิสรภาพทางด้านชีวิตและจิตวิญญาณที่จะหลุดพ้น จากพันธนาการทางด้านปมปัญหาชีวิตต่างๆซึ่งของคุณปัญหาจะโดดเด่นเป็นในเรื่องของ ที่เป็นความขาดแคลนนะครับ ปัญหาที่คุณเจออยู่ อาจจะหมดไป จากวิบากกรรม ปัญหาทางด้านจะเด่นเป็นความขาดแคลน คุณจะมีการเคลียร์ปมเคลียร์กรรมปล่อยวางปัญหา ที่มีอยู่ใช้สมาธิเชื่อมต่อกับตัวตน ได้รับการช่วยเหลือจากจิตวิญญาณชั้นสูง ทำสมาธิทบทวนตัวเอง ได้รับการช่วยเหลือจากจิตวิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เกิดสติปัญญาให้ก้าวผ่านบททดสอบเริ่มต้น เข้าสู่ชีวิตใหม่นะครับ เคลียร์จะมีการเคลียร์พลังงานเดิมทิ้งไปที่เป็นพลังงานกรรม ชีวิตใหม่จะมีแต่ความสุขแล้วก็จะมีการเริ่มต้น เข้าสู่ชะตาชีวิตใหม่เป็นการเริ่มต้นครั้งใหม่ในชีวิตที่มีนัยสำคัญเป็นการเริ่มต้น สู่เส้นทางแห่งความสุขและภารกิจจิตวิญญาณนะครับ แล้วก็ โดดเด่นมากๆเลยสำหรับสิ่งที่ไม่คาดคิดที่จะเกิดขึ้นกับคุณ สิ่งที่ไม่คาดคิด ที่จะเกิดขึ้นกับคุณอาจจะเป็น เริ่มต้นจะเป็นในส่วนของ ความมั่งคั่งทางการเงินที่จะมาเคลียร์ปม ที่จะมาเคลียร์ปมปัญหา ของคุณจะเป็นความมั่นคงจะเป็น7เหรียญ9เหรียญแล้วก็10เหรียญจะ ความมั่นคงจะเข้ามาเคลียร์กัน ที่เป็นปัญหาวิบากกรรมความขาดแคลน ที่คุณเจออยู่ตอนแรกนะครับ วิบากกรรมความขาดแคลน จะรับการเคลียร์ เข้าสู่ความมั่งคั่งทางด้านการเงินความอุดมสมบูรณ์ความมั่นคงในชีวิตรับการแก้ไขทางด้านการเงินเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดที่จะเกิดขึ้นในเร็วนี้จะเป็นความชัดเจน โดย นัยสำคัญจะเป็นการเงินความมั่งคั่งที่เกิดจากความสามารถสติปัญญาแล้วก็บุญบารมีเก่าของคุณโดยตรงนะครับจะเป็นเงิน ความมั่งคั่งที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้แล้วก็ สิ่งสำคัญจะมีความอุดมสมบูรณ์มีความสุขมีความพร้อมมีความมั่นคงในชีวิตคุณจะมีความเบิกบานสำราญใจ จะมีจิตวิญญาณที่อุดมสมบูรณ์มีความสุข ไม่มีความกังวลใจแล้วก็ ชะตาชีวิตสิ่งไม่คาดคิดเพิ่มเติมมาอาจจะมีการ ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆเป็นความรักครั้งใหม่เป็นเพื่อนใหม่สิ่งดีๆกัลยาณมิตรหรือว่าสังคม การเริ่มต้นสังคมใหม่ที่จะดีขึ้นกว่าเดิมเป็นสิ่งดีๆทางด้านความรัก ที่จะเข้ามาอาจจะเป็นคู่บุญบารมีนะครับแล้วก็ค่อนข้างโดดเด่น สิ่งที่ไม่คาดคิดที่คุณจะรับจะเป็นทางด้าน ความรักแล้วก็การเงินความมั่งคั่งแล้วก็จะ พลังงานของคุณค่อนข้างโดดเด่นจะเป็น The World แล้วก็ The Sun ตัวตนของคุณนั้นจะเป็น ตัวตนพลังงานค่อนข้างโดดเด่น ตัวชะตาชีวิตพลังงานจะมีความ สุขความสมหวังความสุขความสมหวังความสำเร็จความรุ่งเรืองโชติช่วง ดุจพระอาทิตย์มีความสมหวังมีพลังงานที่ยิ่งใหญ่เป็นจิตวิญญาณระดับสูง ชีวิตคุณจะมีความสมบูรณ์พร้อมในทุกอย่างเกินความคาดหมายแล้วก็ อาจจะมีภารกิจที่ยิ่งใหญ่มีการเลื่อนระดับจิตวิญญาณขึ้นเป็นระดับสูง ที่จะคอยช่วยเหลือผู้คนต่อไปนะครับเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดค่อนข้างมหัศจรรย์มากสำหรับพลังงานนี้ ให้คุณน้อมรับพลังงานที่ดีตรงนี้ไว้นะครับแล้วก็ ยินดีกับความสำเร็จความสมหวังปัญหาที่จะได้รับการเคลียร์สำหรับพลังงานที่เข้ามาในวันนี้นะครับ ขอแสดงความยินดีแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสำหรับวันนี้ ก่อนจากคลิปนี้ฝากทิ้งท้ายอีกครั้งสำหรับ การสร้างพลังงานบวกให้กับตัวเอง โดยการคิดดีทำดีประพฤติดีกายดีใจดีวาจาดีส่งเป็นพลังงานบวกให้กับโลกภายนอกคุณจะมีจิตวิญญาณ ที่บริสุทธิ์กระจ่างมีแต่ความสงบสุขพลังงานบวกที่ส่งออกไปจะส่งกลับมา เป็นแรงดึงดูดจักรวาลคุณจะได้รับเป็นพลังงานที่ มหาศาลเลยจะเป็น The World The Sun เป็นบุญบารมีเก่า ที่ส่งสมมาเป็นบุญอำนาจวาสนาบารมีพลังงาน ที่จะได้รับการเลื่อนระดับขึ้นสู่จิตวิญญาณระดับสูงต่อไปนะครับ ขอแสดงความยินดี สำหรับวันนี้ จบคลิปลงเพียงเท่านี้พบกันอีกครั้ง สำหรับคลิปถัดไปสำหรับไพ่ทาโร่จิตวิญญาณสำหรับช่อง RAMIL THE HERMIT TAROT นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ